การสร้างศาลหลักเมืองโพไซนะครับสาธุบุญบารมีครับ สิ่งไหนที่เราปรารถนาดีแล้วคิดดีแล้วก็ขอให้สำเร็จทุกประการได้ครับด้วยความเคารพครับ เดินทางไกลทางไกลปลอดภัยทุกวันยางครับนี่คือหัวใจของ พี่น้องชาวโพไซเฮาครับซอยกันสร้าง ครับห้าบาทสิบบาท สามารถ สร้างบารมีตลอดไปนะครับ โดยเฉพาะสร้างศาลหลักเมืองนั้นจะคู่กับเมืองโพไซไปตลอดนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่มาบอกบทพี่น้องเข้ามาใน ด้วยความเคารพกับสาธุบุญบารมีเด้อคุณพ่อคุณแม่กันเลยครับ เอามือในฝนตกฝนลงครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวตลาดเทศบาลตำบลโพไซที่เคารพทุกท่านครับวันนี้มีหน่วยประชาสัมพันธ์นะครับจากทางเทศบาลตำบลโพไซนะครับจากอำเภอโพไซ มาบอกข่าวบุญและพี่น้องเด้อครับเห็นความลำบากพี่น้องแล้วครับบรรยากาศฝนตกจังน้อยเนาะครับบรรยากาศสดๆวันนี้ครับ ครับ โดยประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์บอกข่าวบุญนะครับการสร้างศาลหลักเมืองโพไซครับเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวนำใจของพี่น้องชาวโพไซนะครับเป็นที่สักการะบูชาตลอดไปนะครับเมื่อนี้ครับเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งครับที่มาประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องเฮาให้รู้ข่าวบุญใหญ่และแม่เด้ครับชาวอำเภอโพไซเฮาทุกหมู่เราครับ จะได้มีการสร้างศาลหลักเมืองเพื่อเป็นที่สักการะ บูชาต่อไป คือ วันที่ห้าสิงหาคมนี้ครับเฮาสิมีการสวดถอดถอนได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณของพ่อเจ้าคณะอำเภอโพไซ ในการที่จะถอดถอนสิ่งบดีบงามออกจากบริเวณที่เฮาสร้างเมือง ซึ่งกำหนดจุดก็คือจุดที่สร้างอยู่หน้า สถานีตำรวจภูธรโพไซนะครับจำนวนเนื้อที่กว่าสี่ไร่ครับ ส่วนวันที่เจ็ดนะครับเฮา เฮาจะไปทำพิธี ขอดินนะครับดินศักดิ์สิทธิ์จากศาลหลักเมืองอุบลราชธานีนำโดยท่านนายอำเภอโพไซพร้อมด้วยคณะ ไปขอดินนะครับไปขอดินเพื่อเป็นการออกบ้านออกเฮือนมาสร้างศาลหลักเมือง อยู่ที่โพไซเฮานะครับนั่นคือกิจกรรมส่วนหนึ่ง ส่วนวันที่ แปดนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะไปคณะผู้บริหารทางเทศบาลนะครับร่วมกับเจ้าภาพส่วนหนึ่งจะได้พากันไปเอาน้ำมนต์ สามวัดนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชานะครับมีองค์ตื้อองค์หมื่นองค์แสนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับในวันที่แปดสิงหา ส่วนวันที่สิบเอ็ดเป็นการกำหนดการในการที่จะเฉลิมฉลองดินนะครับและก็นำมนต์มีการกลั่นแผ่นดินก่อนที่จะทำการสร้างศาลหลักเมืองเฮานะครับอยู่ที่บริเวณจุดที่เฮาจะสร้างคือหน้าสถานีตำรวจภูธรโพไซ วันนั้นก็จะมีการบวชขาวนะครับเรียนเชิญสายบุญนะครับแต่ว่านั่งกรันแผ่นดินนะครับก่อนที่เขาจะสร้างศาลหลักเมืองบริเวณนั้นนะครับจนหอดหกทุ่ม สวดเจริญพุทธมนต์นะครับสวดอิติปิโสนะครับร้อยแปดจนหอดหกทุ่มตอนเสาร์ตื่นแต่เสาร์มามื้อนั้นเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งครับคือวันแม่นะครับสิบสองสิงหา หลังจากทำบุญในวันแม่แล้วครับประมาณสามโมงเศษๆครับจะมีพิธีการ วางศิลาฤกษ์และก็บวงสรวงในการสร้างศาลหลักเมืองนะครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอโพไซ พร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอโพไซนะครับและองค์ประธานก็คือท่านนายอำเภอโพไซนะครับเป็นการบวงสรวงสร้างศาลหลักเมืองครับในวันที่ สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับกิจการมื้อนี้ตั้งแต่ วันนี้จนฮอดวันที่สิบเอ็ดครับเฮาประชาสัมพันธ์บอกบุญครับ พี่น้องสามารถขอรับแผ่นทอง มีจำนวนสามพิษชุดหนึ่งมีอยู่สามแผ่นนะครับมีแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคนะครับแล้วกลับไปสลักซื้อนะครับ ผู้คนที่เรารักบุคคลที่เคารพบูชา แล้วนำกลับมามาลงไว้ในสะดือเมือง ในจุดที่เฮาวางศิลาฤกษ์ได้แม่ได้ครับเพื่อเป็นการสร้างสิ่งสิริมงคลให้เกิดกับพี่น้องเฮาทุกคนทุกท่านครับโดยเฉพาะลูกหลานผู้อยู่ทางไกลก็บอกบุญนะครับเพื่อเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับมาร่วมช่วยกันครับชุดหนึ่งสามแผ่นมีอยู่สามแผ่นสามสีครับสีเงินสีทองสีหน้าครับชุดละห้าสิบเก้าบาทครับ นั่นคือ ส่วนหนึ่งที่เฮาจะระดมทุนนะครับเพื่อช่วยในการสร้างศาลหลักเมืองเฮาให้สำเร็จตามจุดประสงค์เพื่อเป็นที่สักการะบูชา ครับเมื่อพี่น้องชาวตลาดเทศบาลตำบลโพไซครับด้วยความเคารพนะครับขอบอกบุญมายังพี่น้องเฮาทุกคนเด้อครับ ช่วยกันสร้างศาลหลักเมืองครับให้สำเร็จครับหนึ่งชีวิตหนึ่งบางคนนะครับไม่มีโอกาสแต่เมื่อคราวนี้เรามีโอกาสแล้วนะครับก็ขอให้พี่น้องเราทุกคนมาร่วมบุญช่วยกันครับเพื่อความเป็นสิริมงคล สร้างศาลหลักเมืองครับโพไซเมืองไม่ใหญ่แต่คนใจดีครับวันนี้จะมีโอกาสมาบอกบุญพี่น้องเขาครับหน่วยประชาสัมพันธ์จากเทศบาลตำบลโพไซครับซึ่งเขาจะมีกำหนดการนะครับสร้างไปกำหนดการนะครับประมาณสองปีงบประมาณห้าล้านบาทนะครับแต่ด้วยความศรัทธาจากพี่น้องแล้วนะครับก็อาจจะใช้เวลาสั้นลงครับแต่หากกำหนดไว้ประมาณสองปีครับ ขนาดเก้าคูณเก้านะครับแบบศาลหลักเมืองที่เขากำหนดไว้ซึ่งเมื่อนี้วันที่ห้าก็จะมีการประชุมนะครับกับหัวหน้าส่วนราชการอีกส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนหอดสายแล้วนะครับในการแจ้งในที่ประชุมครับเพื่อให้คณะกรรมการทุกฝ่ายนะครับได้ระดม ความคิดเห็นซอยกันครับในที่การสร้างศาลหลักเมืองเฮาให้สำเร็จทุกประการขอพี่น้องชาวตลาดจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับขออนุญาตใช้เสียงในประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบทุกคนครับขอพี่น้องจงมีความสุขความเจริญค้าขายร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองตลอดจนสุขภาพแข็งแรงมีเงินใส่อย่าได้ขาดมือสวัสดีครับ